น็อตน็อตเอาแว่นไหมสามดิ
โอมโอม ลอตเตอรี่หน่อยเปล่า
ไม่ไม่สามจะไปขายแล้ว ไปนั่งไปนั่งไปนั่งนั่งขายลูก
ถ่ายถ่ายดิถ่ายดิ
นั่งขายลูก
ถ่ายถ่าย
กูหนึ่งในสามเร็ว
ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา
ไม่ไอ้พวกนี้มันเบียวประวัติศาสตร์มันก็เลยเข้าไปอยู่ในนั้นนานหน่อย
กูก็เบียวประวัติศาสตร์เมื่อกี้
มันพุ่งไปไหนอ่ะซื้อหวยก็ออกมาตรงเนี้ยเราก็เราก็ซื้อหวย
รวมรวมรวมตังกัน
ไม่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 มันจะไม่ใช่ที่มึงคิดอะ Thank you Love you
เอามันดับอ่ะ
ฮะ
เพราะมึงดำไงล่ะ มึงดำ
เออ เป็นไงบ้างครับ
ดีครับร้อนร้อนมากครับ
ร้อนครับ
ร้อนอะไรครับอยากกลับบ้าน
ตรงนี้แอร์มันก็ไม่มี
ตรงนี้ไม่มีแอร์เลยครับ
ตรงนี้แอร์แม่งก็ไม่มีจริง
กูชอบเอามือไปก่อน
ตรงนี้ไม่มีแอร์เลยเฮ้ยมันมีอยู่แล้วไม่เหรอ
มันมีนิดเดียวครับ ร้อนร้อนมากครับ เนี่ยแดดดู
โอ้
เข้ามาหลบแดดนิดนึงลูกรอเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน ที่นี่เป็น ที่นี่เอ่อตัวโบราณสถาน
อะไร
ไม่ครบไม่ครบหลายเดือน
ไม่กล้าเลยโดน
อ้าวทำไมเหลือมาแค่เนี้ย
เออไปไหนมา
ครับ
กินเขาเลยใช่
ไอ้สี่คนขี้เกียจเดิน
ไม่นายกให้ตามไฟฟ้า
เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า
ถามมันอยู่ริมไม่ได้
นี่เกี่ยวนี่มานี่มานี่มานี่
นี่ยังเขาร้องแหละ
เนี่ย ไอ้โบกมือโบกมือแข่งกัน
เป็นร้อยอ่ะ
อ่าโบกมือโบกมือโบก
เออ เออ
เอาเราไปลง YouTube ซะ โอ้แดด
ไม่ร้อนหรอ เหมือนเหมือนกันแล้วเซฟเปียนคือแบบมึงมีสติปัญญา
อ๋อโอเค
เฮ้ยแล้วอีเล็กซัสอ่ะ ตั้งตรงคือหลังยืนตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ว่ะคนนี้มาจริงอ๋ออีเล็กใช่ไหม ก็หลังตั้งตรงไง
อ๋ออ๋อ
อะไรวะ ก็กูหมายถึงหลังตั้งตรงไง
อ๋อแน่ใจ
ใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะไรเลย
เฮ้ยทำไมคนนี้มีร่มวะโคตรโกง
เขาเรียกว่า
วันนี้คือดูดูออกได้เลยนะครับว่าวันนี้อากาศหนาวมาก
ฝนตกไหมครับ
ดูดูฝนตกด้วยเอาร่มมา อากาศหนาวไหมครับวันนี้
หนาวมากเลย
เออใช่ไหม
โอ้
ทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดกันหนาวมาครับ
หนาวครับ
อ๋อตอนนี้กี่องศาครับ
อ่าสี่สิบองศาครับ
สี่สิบองศา
สี่สิบหรอหรือเท่าไหร่วะ
สี่สิบคือหนาวอ่ะดู
ทำไมไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเนอะกล้องหลัก
กล้องหลักมันเดินถ่ายยากไง กล้องหลักหายไปไหนวะ หัวหน้าช่างกูหายแล้ว แล้ว station เราอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่งแปลก
กูเคยมาแล้วอย่างวะเนี่ย
วันนั้นกูเข้าไปไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป
หล่อวะถามสาวๆหน่อยหล่อ
ได้ได้
หล่อวะหล่อวะ
เออ
โคตรเกย์เลยตัดออกเลย ตัดตัดออกเลยโคตรเกย์เลย
ไปเนี่ย
แม่งหัวทิ่ม
คิดว่าอะไรวะอย่าเดี๋ยวมันนู่นไงมิกหัวหน้าช่าง หุ่นนอนมิกนู่นไงหัวหน้าช่างเลย มึงตามหัวหน้าช่างไปดี
จะแบ่งออกเป็นเทวสถานกับพุทธสถาน
กูมีคนมีคนเรียกผมว่าทัวร์จีนด้วย
เทวสถานเนี่ยก็คือจะเป็นที่ตั้งของเรียกว่า
เหมือน
เดินไก่ไฮดิเนี่ยตัวจริงของแท้
นะคะก็คือ
หุยกางเกงสวยมากเลย รีวิวกางเกง
ผมนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ไม่เคยมาไทย
เขาเขานักท่องเที่ยวจีน
อย่างที่เนี่ยเป็นเขตพุทธสถาน
กูเลียกล้องได้ป่ะสิ
นะคะในนิกายมหายานนะก็จะ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะอยู่ในลงไปอยู่ในเพจเรา
เอาใช่เหรอ
เก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้
นะคะเป็นเทพีแห่งความรู้
ถ่ายสีด้วยถ่ายถ่ายดารา
ถ่ายสี
ถูกเก็บเข้าไปในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะเก็บเข้าไปในส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครด้วยที่นี่ก็คือจะเป็น
มีกัดฟันด้วย
ถ้าเราเดินขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น
เย็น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 ใจเย็นใจเย็นตั้งสติมึงรู้แดดมันร้อนแต่มึงต้องตั้งสติเว้ย
เปิดโต๊ะ
ถ่ายด้วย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 
เฮ้ยถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
รูปหมู่ด้านหน้าเถอะมารูปหมู่ด้านหน้า
อ๋อเออรูปหมู่ด้านหน้าดีกว่าครู คือจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ก็ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับบรรยากาศประมาณ สิบสององศาได้
ตรงนี้อันนี้ถ้าถือแบบนี้มันจะเป็นยังไงวะ
ก็มาเซลฟี่ไงเราก็อยู่ใต้
ต่อไปเราจะเข้าสู่นะอ่าบ้านเข้า
จะขึ้นอย่างนี้จริงเหรอเฮ้ย
ยังไงครับ
พี่
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
ก็เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ร้อนมาก
ยังไงครับ
ฮะก็เราไม่ได้เราไม่ได้เจอกล้องนี้นานไงไม่เจอคนที่ดูในนี้นานทุกคนเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นมาเที่ยวมาเที่ยวครั้งนี้เอ้ามามาเที่ยวครั้งนี้ทุกคนสนุกไหมครับ
ก็โอเคครับ
ตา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 รีวิวรีวิวบันได
บันไดนี้นะครับถูกสร้างในสมัยของรัตนโกสินทร์นะครับ
ใช่
ซึ่งใช่ครับ แล้วเขาก็ถูกสร้างโดยถูกสร้างโดยขอมนะครับ เป็นบันไดที่มีความชันอย่างมาก เนื่องจากคนในสมัยก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าคนในสมัยก่อนเนี่ย ตัวเขาสูงมากเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคืออะไรไม่รู้ฝั่งขวาก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน
มึงจะพูดอะไร
เนี่ยครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ไว้ตากฝนสำหรับคนที่แบบติดเชื้อนะครับไว้ตากฝนแต่ว่ามีท่อน้ำมีท่อน้ำเขาทำสายน้ำนี่โอ้โหลงลงทะเลนะ
ระวังระวัง
พูดเลยเหรอสวัสดีก็สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปราสาทเมืองสิงห์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีจะให้พูดต่อก็เป็นปราสาทที่สวยงามมากๆนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ
คือคือ
จะมี Among Us
คือความจริงนะครับ ปราสาทเนี้ยคือเมื่อสมัยก่อนเขาเออ
เขาใช้เป็นศาสนสถานนะครับ
เออใช่ครับใช่เมื่อสมัยก่อนนะครับเออพวกพวกพวกคนจาไมกาเนี่ยเขา
จาไมกาแม่
เข้าใจไหมคืออย่างนี้ครับครับ เมื่อสมัยก่อนพวกคนชิลีเนี่ยเขามาสร้าง
เมื่อกี้แจไม่กล้าเขาล่มไหม
อ๋อคือไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคือเราจะได้รู้สึกถึงคนสมัยก่อนครับว่าเขา
มึงอยากดำเหรอ
ใช่เขาเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกับการที่เขาตากแดดแล้วเขาแบบอย่างเงี้ยครับคือสมัยก่อนนะครับเขามีเขามี
เขามีต้นไม้
เขามีรถครับเขามีรถจักรยานเพื่อที่จะสามารถขนส่งพวกหินก้อนพวกนี้เขาเข้ามาได้
อย่างนี้นี่เอง
คือเห็นไหมครับทางตรงนี้เป็นทางที่เอาไว้สำหรับที่เขาจะขับจักรยานขึ้นมาแล้วขนหินขึ้นมาเออสร้างศาสนสถานนี้
เข้าใจได้
ครับ สมัยก่อนคือคนจาไมกาเขาใช้จักรยานในการขนส่งแล้วก็เออเคลื่อนที่ไปมา
แต่ก่อนมีจักรยานด้วย
คุณคุณเห็นดินไหมครับ คุณเห็นดินไหมครับ
ดิน
มันจะสีแดงๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
มันมันมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพใช่ไหมทำไม
ใช่มันมาจากตรงดินแดงครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจคือ
ใช่คือเขาเขาปั่นจักรยานไปกรุงเทพแล้วกลับมา
เขามาจากดินแดง
คือคุณต้องเข้าใจว่าแบบเขาลำบากแค่ไหน
อ๋อ
เออ
อันนี้เราดูกันเดี๋ยวครับ คนจาเมกาจะตัวสูงประมาณนี้นะครับเขามี ดี เอ็น เอ ของคนจาเมกาที่เขาสร้างขึ้นมาเมื่อเมื่อตอนนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เออคุณเกตช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมมันเป็นสีเขียว
ความจริงแล้วมันเป็นพืชเอเลี่ยนครับคุณ
อ๋อ
อย่างที่คุณบอกใช่ไหมว่าคนจาเมกาเจอกับเอเลี่ยนเขาเลยมาที่นี่ได้
อ๋อ
ใช่ก็คือเอเลี่ยนคือเขาอยากต้องการจะปลูกพืชเพื่อที่เขาได้เก็บเกี่ยวไปกิน
อ๋อ
คราวนี้คือเอเลี่ยนเขาเขาไปนานแล้วมันก็เหลือแค่นี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อี
อะไร
ไอ้นิวลงมา
อ๋อ พิธีกรเอาอีกคนนึง
พิธีกรครับ
อ๋อ เห็นไหมครับ อันนี้คือพื้นที่ที่เขาสักการะเอเลี่ยนครับ
ใช่ครับ
เมื่อชาวจาเมกาเขารู้สึกว่าขอบคุณที่เราได้อารยธรรมจากเอเลี่ยนมาเขาเลยสร้างชื่อเพื่อที่จะสักการะเอเลี่ยนขึ้นมา
ที่อยู่สวัสดี
ก็รู้ไหมครับว่าอารยธรรมที่นี่เกิดขึ้นมาจากชาวจาเมกา
จาไมกา
เขาสร้างขึ้นมาครับ
กูได้ยินว่าแม่งแบบมีสีวาปลอมอยู่ในเนี้ย
โอเคโอเคครับทีนี้นะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับที่เออชาวชิลีได้มีส่วนร่วมในการสร้างอารยธรรมนี้ขึ้นมานะครับเออ
ความรู้จริงป่ะครับ
จริงครับจริง
โดยเนี่ยนะครับห้องนี้จะเป็นห้องน้ำของชาวจาไมกาครับเดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
ตกลงตกลงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงมึงฟังกูก่อนเมื่อกี้มึงพูดชิลี แล้วมึงเดินมาจาไมกาได้ไงวะ
อ๋อไม่คือชิลีสร้างห้องน้ำให้กับชาวจาเมกาตรงนี้ครับเราไปดูห้องน้ำของชาวจาเมกาดีกว่าเมื่อสมัยก่อนตรงนะครับตรงนี้เป็นเอ่อพื้นที่ของโถส้วมของคนจาเมกานะครับ
นั่งขี้นั่งขี้จะดำแล้วฮัลโหล
โ
เอาไป
Bro, quick reminder พวกกูม หกแล้วนะ
ใช่เหรอ
แล้วไงอ่ะ กูมีความสุขไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย เกินไปว่ะ
editor ปวดหัวไอ้เหี้ย
เป็นห้องน้ำนะครับจะถ่ายอะไรเยอะมาก
ถ่ายรูปเสร็จยังอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะยืนยืนยืนหันมาอ่ะมา
ผมอยู่ผิดห้อง
ไม่เป็นไรยืนไปเลยไปเลยหนึ่งสองเออ
มีเศษซาก
อย่านะเกตที่นี่พิพิธภัณฑ์นะเกต
ของคนจาไมกา
เกตอย่าเลยเราเป็นเพื่อนกันนะ
ตรงนี้ครับที่เป็นสีเขียวที่ทำคือคนจาไมกาเขากินผักเยอะครับเมื่อเมื่อสมัยก่อนเลยกลายเป็นแบบเศษซากของอุจจาระสีเขียว
น่าสนใจครับ
ถ่ายหน้าโรงเรียนก็ได้ เฮ้ย ตรงนี้มันว่างอ่ะเฮ้ยตรงนี้ว่าง เฮ้ย
ตรงนี้ก็ว่างเฮ้ยกูอยากเห็นว่ารูปรูปก็ไม่เกี่ยวหรอก
มีแมลงเต็มเลย
โอ้
นี่นะครับเป็นที่ที่ชาวจาไมกาแรงโน้มถ่วงนะครับ ขนุนขนุน มึงบอกว่าในนี้มีอะไรนะ
จับมือ พระศิวะของปลอม
อันนี้เรื่องจริงไหม
ใช่มันเรียกว่าพระศิวลึงไง
อ๋อจริงดิ
ใช่
ที่นี่จริงเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่ครูครับเฮ้ยพี่ครับที่นี่มีศิวลึงใช่ไหมครับหรือว่าเอาออกไปแล้ว
ไม่มีครับไม่
แล้วมีแท่นอะไรป่ะครับ
มีแท่นโยนี
เออไอ้นั่นแหละคล้ายๆกัน
ที่ที่วางอยู่ด้านล่างอ่ะที่อาจจะมีเทวรูปอยู่ด้านบนใช่ป่ะแท่นสี่เหลี่ยมด้านล่างอ่ะนะฐานโยนี
อ๋อนั่นแหละมันเรียกว่าฐานอันนั้นแหละ
อยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
เขาชี้แต่กูลืม คือปกติแล้วมันจะมีศิวลึงอยู่ด้วยเว้ย
อันนี้อัดอยู่ป่ะ
อัดอยู่ นี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
เราทำไม
เฮ้ย
เพราะว่า
ซิมบาโบราณสถาน
อันนี้เป็นโบราณสถานอย่างหนึ่ง
โบราณวัตถุ โบราณนี้โบราณวัตถุ
เอ้ยร้องเพลงร้องเพลง เออหยอดเหรียญดิร้องเพลง
เดี๋ยว
ไอ้ปันมึงอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ร้อนเลยเหรอ
ร้อนร้อนแบบไหนอ่ะ
ก็เพราะว่าไอ้คนทำบาปอ่ะ มันจะร้อนเวลาอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไง
ปันปันปัน
เพราะคนทำบาป
ก็ต่อไปเราจะได้กินอาหารของชาวจาไมกานะครับ
มันจะเป็นไม่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นถ้าเราไปแถวกำแพงเพชร มันจะแน่นกว่า
อยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
เกลียดบันไดนี้มากเลย
ทำไมมันจะทำให้ไปกำแพงล้มถ่วง
มันจะไม่ตกใช่ไหม
เอาละมีคนมีคนเดินบันไดตกมาเมื่อกี้ครับ
มีมี casualty
มีเพื่อนบาดเจ็บไปเรียบร้อย
มีเพื่อนบาดเจ็บครับขอขอดูแผลนะครับ
สี่ไปกินข้าวกันเถอะ
โอ้ my god รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ไปล้างแผลที่ห้องน้ำ
เดินเดินบันไดลงเดินบันไดระวังดีๆนะครับ
เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ
เรียกว่าให้กรุณาใช้
ตรงนี้ถ่ายรูปดีมากเลย
ทาใสสอนจ
ไปไปไป
สงสัยต้องให้
คุณครูปอยนะครับ
ครูบอยทำไมครับ
ครูปอยเขาได้ประสบอุบัติเหตุ
เรื่อง
ระวังล้มอีกที
เดินลงบันไดนะครับ
แล้ว
แล้วหลังจากนั้นครูก็ลื่น
เหรอ เหตุทั้งหมดคือยังไม่ได้เกิด
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเกือบล้มแล้วเนี่ยมัวแต่ถ่ายนะ
มัวแต่ถ่าย
เนี่ยมัวแต่ถ่ายอยู่ดีๆมีมีมีต้นไม้
นิวปีนต้นไม้ไง
มีต้นไม้อยู่ข้างหน้าเนี่ยเกือบชนละ
แต่แต่แต่ก่อนที่พวกมึงจะไปกันเว้ยเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องแซมสันจากพระคัมภีร์ให้พวกมึงฟังเว้ย ไอ้มิกมึงเคยเคยฟังเรื่องแซมสันปะเคยฟังไหม
ไม่เคยไม่เคย
ปันมึงเคยฟังปะ
เออเป็นเป็นชาวกล้ามใหญ่ที่แบบ
อืม
เออแบบมีพละกำลังมากๆใช่ไหม
คือแซมแซมสันเนี่ยแม่งเป็นแบบคนในพระคัมภีร์ที่แม่งกล้ามใหญ่แล้วก็แข็งแรงเว้ย
อืม
และทีเนี้ยแซมสันแม่งกล้ามใหญ่อ่ะเพราะว่าพลังของพระเจ้าเว้ยแม่งแบบให้มาเป็น talent ของแซมสัน
เออ
และทีเนี้ยแต่สิ่งที่แซมสันได้รับมาเนี่ยก็คือห้ามห้ามจับสสิ่งตาย แล้วก็ห้ามตัดผม
อือฮึ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กูลืมไปแล้ว
เออ
และทีเนี้ยแซมสันเนี่ยแม่งก็บอกว่าไอ้เหี้ยแบบวันๆกูตัดผมไม่ได้ จับของตายก็ไม่ได้กูทำอะไรดีกูมันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วทีเนี้ยแซมสันสิ่งที่มันตัดสินใจจะทำคือวันๆแม่งเอาจะตีเว้ยพอพอแม่งตีเนี่ยพระเจ้าท่านก็ทรงไม่พอใจเว้ย <coughs> มันก็เลยส่งอีกคนหนึ่งเว้ย
มึงแต่งเองเหรอ
ที่ที่แซมที่แซมพอพอแซมสันมันตีเนี่ยพระเจ้ามันก็เลยแบบส่งคนหนึ่งเอ้ยไม่ใช่บันดาลให้ทหารอ่ะ มันมีส่งบันดาลให้ทหารส่งมาหาแซมสันเว้ยและแซมสันนะก็รักคนนี้เว้ยมันเลยแบบ
เป็นนุน
และนะฮะ
เด็ก
ในที่สุดไอไอเออผู้ผู้ทำงานทางเพศคนนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะหลอกแซมสันเว้ยให้บอกจุดอ่อน และในที่สุดมันก็บอกจุดอ่อน ว่าห้ามตัดผมแล้วก็ห้ามจับของตาย และเด็กไปแล้วใช่ไหม
อืม
และไอ้เนี้ยมันก็เลยบอกมันก็เลยตัดผมแซมสันเว้ยแล้วก็เอาไปให้ทหารดู แล้วพอทหารจะมาฆ่าแซมสันอ่ะไอ้ยจะมาจับแซมสันอ่ะ แล้วแซมสันจะสู้แซมสันมันก็งงเฮ้ยทำไมพลังกูหายไปหมดเลยวะพระเจ้าแม่งทรยศกู แต่ว่าแซมสันไม่รู้เว้ยว่าผมอ่ะมันโดนตัด แล้วพอมันโดนจับไปเว้ยแซมสันมันก็โทษพระเจ้า ว่าไอ้เหี้ยพระเจ้าทรงทำให้กูซวยวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเว้ยพอมันโดนโดนตรึงอยู่ตรงไอไอเสาอะไอเสาคอนกรีตอะไรไม่รู้อะมันก็ขอกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ตอนเนี้ยกูอะสำนึกผิดแล้วเว้ย กูจะไม่ตีไม่ทำอะไรอีกแล้ว พระเจ้ามันเลยให้พลังครั้งสุดท้าย และแซมสันมันก็เลยพังตึกลงมา ที่มีคนจับมันมา โอเคจบแล้ว กูไปกินข้าวแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาให้พี่นนท์ของเรานะครับอธิบายว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม
เป็นคำตอบที่ลึกซึ้งในทุกช่วงท่าและความหมาย
ที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นอ่าพุ่มส่วนของพุ่มไม้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะครับ
ต้นต้นลีลาวดีด้วยนะ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับ
โอเคเพิ่งรู้เว้ย
โอเค
ยอด
ตรงนี้ก็อ่าตรงนี้จะเป็นอากาศนะครับ อากาศออกซิเจน แล้วเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยมีเทนนะครับ
โอ้เหมือนเหมือนเหมือนออกซิเจนเลยว่ะ
เออเหมือนออกซิเจนเลยเนาะ นี่นะครับ
ก้าวไวก้าวไวหน่อย
จริงๆแล้วชีวิต
ก็ตอนนี้เรามาทำแล้วพี่เกต
อ๋อก็ตอนนี้ครับเรามากินข้าววิธีคนจาเมกากันนะครับก็คือการนั่งกินกับพื้นแบบไม่มีอีโก้นะครับ
เฮ้ยกูขอเปิดเพลงได้ไหม
ก็
ไม่ไม่มึงก็ทำไปดิกูก็ทำ
โดยวันนี้นะครับข้าวของเรานะครับจะเป็นข้าวมันหวีชิบหาย เออก็ก็ขอโทษนะครับ
เฮ้ยมีเหรอ
มีฮะไหน
นี่ครับก็จะเป็นข้าว
คนเยอะคนเยอะ
สักอย่างทอดนะครับ
ของลงมาหมดเพราะแม่งบอกว่าจะเปลี่ยนบัส
ไม่ใช่ย้ายที่เถอะไม่ไหว
ไปซื้อน้ำก่อน
ใช่ไง
มันแรงหวี
นี่กูไม่อยากเปลี่ยนบัสว่ะกูอยากอยู่กับพวก
เกินเกิน ซิง
มันมีมดบนพื้นปะเนี่ยแม่งอะไรคันๆกูวะ
พอแท้ว่ะ
ทำไมวะ
ข้าวแม่ง เศร้าเลย
ทำไม ทำไมวะ
ข้าวมันเหมือนไม่ค่อยสุก
อืม
เฮ้ยโหกูชอบข้าวแข็งๆนะเว้ย
ข้าวแข็งกลวย ไอ้ไม่ได้มันไม่ได้ว่ะกู
ไม่ได้
ข้าวแข็งกลวย
มันมันผลยังไง
มดแม่งมันมดไม่เข้าในกางเกงกูปะเนี่ย ไม่คิดว่ากูสามารถแกล้งเพื่อนได้ป่ะถ้ากูเอาหญ้ามาใส่มาใส่แบบ เอาหญ้ามาใส่สลัดอะ
ได้นะ
ไงเวลามึงแบบ เวลาเกงในมึงเข้าวินแต่ว่ามึงไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเกงในเข้าวินอ่ะ
ดูดิ
มดอ๋อมด กูไม่กินหญ้ากู กูสูบหญ้า
แล้วแล้วแล้วมันแก้ได้
ว่ามันเที่ยวกว่าเดิมอ่ะ
มันแก้ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
ถ้ามึงตดเอาจริงๆถ้ามึงตดแรงพอมึงตดให้มันกระเด็นออกมาก็ได้นะ
หมายความไงวะอ๋อหมายถึงกางเกงในอะนะ
ของกูแม่งกูเอาแม่งเข้าวินมดแม่งเข้ามากางเกงกู
ไม่กูนึกว่ามึงหมายความว่าตดให้แบบไอ้ ไอ้ไอ้นั่นมันออกมากระเด็นออก
ใช่เหรอ
ครับ
รีบเลยป่ะ
ได้ยิน
พูดเหรอ
ต้องถามไอ้มิก ไอ้มิกมึงดูดิมันดูเหมือนควาย ไม่กูกูจะให้มึงดูไง
อันนึง
ไอ้เกมผีอะที่แม่งจะแบบมาจ้องมึงอะ
เป็นแนว
เออ
เป็นอะไร
รอมึงหันมา
นั่นไปดูกูผมไปดูร้านน้ำมาให้มีอะไรบ้าง
เจมี เข้าน้ำมันป่ะ
กูเข้าดีกว่า
เอาดิ ไปเข้าน้ำกันครับ
ข้าวกับอาหาร เสร็จอยู่นี่ครับ
เฮ้ยมีของกินอยู่นะเว้ยนิว
หาที่นั่งกินดิ โอ้โห
นั่งมึงจะนั่งนี่เหรอ
ไม่รู้ตามที่ที่ปอยไปที่ปอยจะพาเราไปหาที่
ปอยที่ชื่อปอย
เออเนี่ยเห็นไหมครูเขารู้
โอ้
อ้าว
ไปกินในห้องน้ำไม่ได้หรอครู มานั่งกินนี่แทนได้ปะ
เออปะเอ้ยเดี๋ยวครูห้องน้ำที่ไหนอะ อ๋อเออ เอาละครับเราก็จะมาดูกันว่า ตอนนี้พวกเขาทำอะไรอยู่
ของมึงเท่ยังอะ
มันเป็น
รู้สึกเหมือนมดกัดไข่ครับ
โอ้โห มดกัดไข่เดี๋ยว
ไอ้ปันมันมันแตกเลยอะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
มันมีการสั่นใช่ไหม
มันมีส่วนแตกอะ
ไม่สั่นไม่สั่น
ถ้ามึงเฮ้ย
มันลองแบบสั่นเจ้าเข้าเลย
สั่นแบบเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
แฟนบอยเหรอวะ
เสียงมันปกตินี่มั้ย
ฮะ
เอ้ยอันเนี้ยปกติ
ก็ก็ปกติ
เอ้ยแต่ไมค์ไมค์เครื่องนี้เป็นไงมัน
ไม่รู้
ไม่รู้
เขาเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วบัตสิบบัตสิบ
ไม่แล้วก็นี่เล่นเปล่า
เล่นเล่น
อ๋อมึงไม่มึงไม่เล่นเหรอ
เดี๋ยวทำงาน
นี่นี่เขาเล่าด้วย เฮ้ย
นี่ขาย
มันเป็นคะแนนเราเองนะตอนนี้เจ็ด มาหาเพื่อนเหรอลงมาเลย
มาถ่ายเก็บ footage เฉยๆครับ
นี่ครับสองพันสิบเล่มทำไม
ส่ง ตายแล้วน้อง
เรียกกันไหนด้านบน ด้านมีไฟ ด้านล่าง ตลกไปสิ
ไอ้ยาต่อหน้ากูงงเลย เดี๋ยวคุณเรดดิ
นี่มึงด่าอยู่เหรอ
เน่เน่เน่ดูมันดูมันมีความสุขเลย
โอ๊ยโอ๊ย ลงไปเหมือนซองไอ้